มาฮ่องกงทั้งทีจะพลาดได้ไงครับกับ World Fishing Center ครับ โอ้โห รวบรวมอุปกรณ์ตกปลาครับ ที่ฮ่องกงครับ ตอนนี้เราเดินขึ้นไปชั้นสี่ครับ เปิดลิฟต์มานี่ว้าวว้าวว้าวเลยครับ มีทั้งอุปกรณ์ครับ เสื้อผ้าหน้าผมครับ แต่นี้ครับเดี๋ยวแยกไปเป็น EP ไปครับ ตอนนี้ขอเป็นอุปกรณ์เสื้อผ้าหน้าผมครับ มีทั้งถุงมือหมวก ชุดครับ โอ้โหแบรนด์ไดว่าทั้งนั้นครับ สวรรค์ของนักตกปลาเลยครับ แบรนด์ไดว่าทั้งนั้นครับ ตัวนี้ชูชีพครับสำหรับไปพายเรือออกหมายครับ การจมการจมครับ ดูชูชีพสวยๆทั้งนั้นครับ ที่นี่ครับ นี่ไดว่าทั้งนั้นครับ ตึกนี้ครับ มีแต่ของไดว่าไดว่าและไดว่าครับ เดี๋ยวเรามาแยกอุปกรณ์ครับ ตอนนี้เรามาดูชุดก่อนครับ ดูทั้งรองเท้าทั้งเสื้อผ้าหน้าผมครับ กางเกงครับ โอ้โหจับนี่เนื้อผ้านุ่มๆนะครับ ตัวนี้กระเป๋าครับ โอ้โหอยากได้หลายอันเลยครับ มีทั้งรองเท้ากระเป๋าครับ นี่นี่ดูดูดิดูดิดูดิโอ้โหเดินมาเจอแว่นนี่ครับ ดูแว่นไดว่าทั้งนั้นแหละครับ ใส่แล้วครับ สบายตาเลยครับ อุปกรณ์กล่องครับเพียบครับหลากหลายครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ และนี่ครับชุดอย่างเท่ครับ ชุดตกปลาโอ้โหมีสวิงครับโอ้โหนี่ช้อนปลาอะไรวะเนี่ยกระเป๋าใส่คันครับ ใส่คันใส่รอกครับ อย่างเยอะอะครับที่นี่ครับ ตัวนี้ครับเน้นๆครับแบรนด์ไดว่าครับ แล้วมาดูนี่ครับ อุปกรณ์คีบหน้าผมครับโอ้โหและนี่ครับ กล่องกล้องกล่องครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ที่สองครับ